โอเยโอเยวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับผมยังจะวิ่งกันต่อไป วันนี้เรามาอยู่กับ Fall Guys เหมือนเดิม อยู่กับผม NONGYOSGAMER นะครับผมอนาคตอยากจะเป็น นักเกมเมอร์ที่เก่งที่สุดในจักรวาลนะครับผม ไปหลบหน่อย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 โอ้คนขาใหญ่จะเดินหลบหลบหน่อยหลบหน่อย ไปไปไปหลบหลบเกะกะจริงเลยพวกนี้นี่ อย่ามาเกะกะขวางทาง อย่ามาขวางทางค่ะ ไปให้พ้น จิบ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 ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไปไหน ไอ้ไก่กุ๊ก อุ้ย ไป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  ไปแล้ว จังหวะนี้จังหวะนี้ลงฮึบกระโดด ตีลังกาข้ามไปหนึ่งทีโอ้โห สุดยอดไปเลย พวกไก่กุ๊กทั้งหลายจะไปไหนกันโธ่ ไปแล้วค่ะวิ่งแซง ไม่ไปตามเขา ไปแล้วไปแล้วงานดีครับงานดีอย่างนี้ดีครับ โอ้โหไอ้จระเข้เหมือนมันรู้เลย โอ้โหมันผ่านไปหมด ไอ้บ้าเอ้ยชนกันอยู่ได้ไอ้พวกไก่กุ๊ก เอ้ยพวกไก่กุ๊กทั้งหลายสู้ข้าไม่ได้หรอก จับหักคอให้หมดเลยพวกเนี้ย โอ้โหเราอยู่สีน้ำเงิน ไป น้ำเงินสู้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 โอ้จับไข่จับไข่จับไข่ขอไข่หน่อยไข่จับไงวะ เอาจับกันเองแล้วเอา ขอไข่หน่อย เอาโหจับไข่ยังไงเนี่ย อย่าจับกันเอง อ๋อข้ารู้แล้วข้ารู้แล้วข้ารู้แล้ว บังกันเองแล้วบังกันเองแล้ว เอ้ยชุลมุนวุ่นวายไปหมด จะต่อย แทกหมัดใส่เลยนะ ใครฆ่าใครฆ่าใครฆ่าเอ้ยรู้ฆ่านี่หว่าเอาโอ้โห จะไปไหนจะไปไหน เหลืองเหลือง อย่าดึงอย่าดึง เอาไอ้แดงไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้แดงจะไปไหนไปไหนไม่ไป หยุดเดี๋ยวนี้ จะไปไหนกัน ไปไหนกันจะไปไหนกันเอาไข่เราขึ้นมา ไข่ของเราเราต้องปกป้องไข่ของเราไว้ อย่าให้ใครมาแย่งชิงไป ไข่ทองไข่ทองไข่ทอง มานี่มานี่มานี่ บอกให้เอามานี่ จะไปไหน ไข่ทอง ไข่ทองของข้า ของรักของข้าจะไปไหน ไอ้เหลืองไอ้เหลือง ไอแดงไอแดง นั่นกระเด็นไปกระเด็นไปไกลๆกระเด็นไปไกลๆเพื่อนเอาเข้าไปเลย โอ้โหทำไมไข่ทองใบนี้มัน มา ดึงไว้ เฮ้ยหยุดโอ้โห ไข่ทองใบเดียวครับผม แย่งกันแบบเอาเป็นเอาตาย ฆ่า ตีทางนู้นไปทางนู้น จะไปไหนกัน บังไว้บังไว้โอ้โหดึงกันเองด้วยเฮ้ย แต่ยังไงเราก็รอดครับผมเราไม่ต้องกลัว พวกไก่กุ๊กมันไปออกไปหมดละ เราก็ต้องรอดนะครับ ต้องรอด เลขาคนนี้เราดี เขาวิ่งกันทำไมกันนะ เราก็วิ่งด้วยอ่ะเราไม่รู้หรอกเราวิ่งด้วย ไป เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ใจหายแวบ แกล้ง แกล้งเราดีนะแกล้งเราดีนะเกือบหลุดคำหยาบไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราเป็นคนดี เราใส่วิ่งสวน เราใส่วิ่งสวน วู้ วู้ เราอาศัยวิ่งสวนครับ ยืนนิ่งๆโอ้โหอีกสองคนก็ตกกัน ไปหน่อย วู้ <laughs> ตีลังกากันเลยทีเดียวเชียว เราไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอกโอ้โห สุดยอด เพื่อนๆเห็นอะไรไหม มงกุฎเราอยู่ตรงหน้าแล้ว มงกุฎเราอยู่ตรงหน้า ไป เราต้องไปเราต้องไปเราต้องไป เราต้องไปครับเราล็อกหลบหนึ่งหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา มงกุฎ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 ต้องเป็นของเรามงกุฎ เฮ้ยโอ้ มงกุฎโอ้ มงกุฎโอ้ โดนเขาเอาไปแล้วอยู่แค่เอื้อมแท้ๆ ปั่นอะไรจะจับหักคอเลย เสียใจมาก แต่เดี๋ยวเราก็ใกล้ได้มงกุฎแล้ว อ่ะนี่ไงครับผม มงกุฎแรกของเรา ไม่ได้จากการวิ่งนะครับได้มาจากการ level up ควรจะดีใจดีไหมเนี่ย ทำใจนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม สักวันผมจะไปเล่นกับพวกยูทูบเบอร์ พวกนัก cast เกมไม่ได้ครับผม วันนั้นสนุกแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับผม สวัสดีครับ